โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ละโอ้โห อัปเดตมานานมากนะผมจะมาลงดันใหม่นะครับ ดันใหม่ก็นี่เลยนะครับ Art Arcade นะครับผมก็อยู่ประมาณกดตัว R ขึ้นมานะใครที่ยังไม่รู้นะกดตัว R ขึ้นมาเลยครับปึ๊บเห็นไหมมันจะอยู่แบบมุมขวาบน เหมือนตรงนี้รูปตัว A เลยนะเป็น รูปตัว A จะเป็นลงดันนะส่วนมากที่เป็นตัว A ตัว A จะเป็นลงดันนะเห็นไหม A Harlem A เนี่ย A A วัว A ควาวเนี่ย A Subway A Hotel A Park อะไรเงี้ยนะมันจะเป็นตัว A นะครับสังเกตนะใครยังไม่รู้นะ หรือถ้าใครยังไม่รู้ก็ข้างๆ NPC นี่ก็คือพวกจุดแลกของนะครับ NPC จุดแลกของนะครับจุดที่เขียวเนี่ย จุดที่เขาแบบอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ ผมจะมาลงทั้งหมด2ตานะผมตาแรกนะจะลงคนเดียวให้ดูก่อนนะว่ามันยากขนาดไหนผมบอกเลยนะ ไปคนเดียวนะครับผม บรรลัยครับ นั่นแหละมันนานครับมันนานมากกับเสียเวลามาก ถ้าลงคนเดียวกับเดี๋ยวผมไปให้ดูว่าความแตกต่างการลงคนเดียวกับลงตี4หรือตี3อะไรเงี้ยมันจะง่ายหรือเปล่านะ การลงคนเดียวนี่ยากมากมากครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะทุกคน let's go นี่ครับ ไปครับ ก็สมมติว่ามันก็ตึงๆนะทุกคน มาดูครับ วิ่งมาแล้วก็ ฟาดไปครับ ด่านแรกๆก็จะง่ายหน่อยนะทุกคนนะ ไม่แนะนำนะครับไอการลงคนเดียวอย่าไปลงนะเพราะว่า เสียเวลานะมันเสียเวลาทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าไงมันเสียเวลาส่วนมากเราก็จะมาลุ้นขอบทองขอบอะไรอย่างเงี้ยนะดูดิแม่ง E ได้ด้วยมี Q ได้ด้วยดูดิ ทั้ง Q ทั้ง E ตัวนี้ แล้วก็เก็บพวกของกิจกรรมไปนะราคานี่หลักหมื่นขึ้นไปนะ ราคารับนี่หมื่นขึ้นแน่นอนครับ โอ้โหแล้วดู E ใส่ผมดิ โอ้โหแล้วมี E มัน E กลับเหรอ แล้วมันกด Q ได้ด้วยมันโหดเกินโอ้โห E โอ้โหนรกนรกนรกแค่นี้ก็นรกแล้วอ่ะ ดู E ดิ โอ้ไม่ได้เล่นตอนเนี้ยโอ้ โอ้ โอ้ทุกคนไม่เล่นว่ะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหมดอะไรขนาดนี้วะ ทุกคนเห็นไหมมันลกขนาดไหนหลบได้ด้วยเห็นไหมอีเราหลบได้อะ จับได้ด้วยไอ้โคตรโหด ไปแข่ง4-4ไหมล่ะพี่ขอโทษ โหดเกินอ่ะ มันโหดเกินไปเว้ยบอทอ่ะ ผมบอกแล้วนะว่าหนึ่งหนึ่งไปลงหนึ่งคนอ่ะมันไงก็ไม่ไหวครับ มันยากครับมันยากมันยากเอา E ไปเลยเดี๋ยวมันหลบได้ด้วยเห็นไหม ไอ้บอทหลบได้อะ หลบได้ครับทุกคนเล่นแบบชิวๆไม่ไหวนะคือ ลงดันนี้นะผมถ้าเราจะอยากได้ S นะน่าจะประมาณ3 นาทีครึ่งนะห้ามเกินนี้ถ้าเกินน่าจะไม่ได้นะ ฟาดไปเลยดิรออะไรอะ ฟาดอย่างเดียวเราอะ โอ้แล้ว E ใส่ผมด้วย DX ฟาดหมดเลย โอ้ยหงุดหงิดแต่เด้ นี่ไง เก็บครับ เก็บครับทุกคนประมาณนี้ เน้นเก็บของกิจกรรมนะ แล้วก็ห้ามเกิน1 นาทีนะ โอ้โหแล้วมัน E Cambo EDX ฟาดไปดิโอ้แล้วตีกลางหลังใส่ผมด้วยโอ้แล้วคิวใส่ผมด้วยไง เกินไปโหดเกิน ผมว่าเราไม่น่าเอสครับทุกคนแม่งยากจริงว่ะ ยากจริงว่ะนี่แล้วด่านนี้ ด่านคอร์สนี่โหดโหดโหดเลย ถึงเราฟาดจะโบ๊ะ อุ้ย ดูดิดูดิ ดูคอร์สมันดิอุ้ย อะไรวะเนี่ย ฟาดตายไหมเนี่ยตายอยู่เว้ย ไอ้ตัดผมประมาณ 2,000 กว่า 2,300 2,400 นะ ก็ถือว่าแต่ผมไม่มี E พิเศษผมไม่มีนะ ใช่ใช่ E 30% ผมไม่มีนะ โอ้โหแล้วดูดิดูมัน E ดิ เราฟาดอย่างเดียวนะครับทุกคน โอ้โหไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นโอ้โหอะไรนักหนาวะนรกนรกจัดนรกจัด อะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ฟาด ฟาด ทุกคนดูดิความยากของมันนะครับทุกคนก็ลองดูครับโกงคนเดียวผมไม่แนะนำให้ลงนะบัตรก็ประมาณ ราคาประมาณถ้านอกก็ประมาณ4-5 4-5 บาท6 บาทประมาณเนี้ยเพราะว่า มันอยู่ที่600 DE นะก็ประมาณ6 บาทนะ600 DE ก็ประมาณ6 บาทนะครับ บอสก็ E ไม่ได้ต้องเตะอย่างเดียวถึงจะได้นะเรามีเวลา1 นาทีนะ แล้วดูดิดูบอสดิโอ้โห บุบมีไฟด้วย ทำไงเนี่ย โอ้โหบอสดีๆไม่ได้เราต้องล่างดีกับมันเหรอ ล่างดีไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิ เกิน ใครจะเล่นด้วยอ่ะ โอ้แล้วอีอย่างเดียวเลยอะไรวะเฮ้ย นี่ไงเตะไงแล้วเตะไง เตะไง เคลียร์มอนก่อนครับทุกคนอย่างแรกเคลียร์มอนครับ คิวครับ คิวครับ โอ้ย น่าจะไม่ผ่านนะทุกคนเรา ดูดิทุกคนดูดิ ดูดิโอ้โหแล้วมันดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โหไม่น่าจะเอสนะครับ ยากเกินว่ะ A แล้วเห็นไหมทุกคน มันยากเกินว่ะทุกคน โอ้โหมันเยอะเกินไปแล้ว โอ้โหแล้วดูดิ ยากขนาดไหนก็นั่นแหละผมได้ A ครับผมกากด้วยแหละมันกากด้วยนะ โอเคครับผม แต่เราจะได้ประมาณขอบฟ้าขึ้นไปนะผมว่านะ จะได้ขอบฟ้าขอบทองขอบม่วงนะครับผมลงนี่นะ ใช่ใช่แต่มันก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือได้ขอบฟ้าขอบทองขอบม่วง ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราตัดภาพนะครับไปตอนตีสี่เลยนะผมจะหาคนมาตีสี่ก่อนนะครับว่ามันจะง่ายกว่าเดิมไหมนะแล้วมัน จะเป็นยังไงนะโอเคนะlet's go โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมในการเดี๋ยวเอ้ย โอเคผมก็มาเรามาดูกันเลยว่า4คน4ตี้4ตี้4จะเป็นยังไงง่ายหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราบวกกันเลยไป let's go เราลุยกันเลยนะครับผม ก็ไม่เป็นแบบ ลงกับกิวนะ ไม่ได้แบบไม่มีโอเวอร์สักคนนะก็คือแบบชิวๆนะครับผมลงชิวๆนะ โอเคครับผม ผมจะให้ดูความแตกต่างเลยว่าสบายขนาดไหนอ่ะ มันแตกต่างมากทุกคนมันแตกต่างมาก จริงดูดิ นี่มีเมจิกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีบอส สองคนซูโม่คนหนึ่ง โอ้โหดูเมจิก เราล่างดีไปโอ้โหแล้วเราคิวเหมือนเดิมนะบอสตัวนี้คิวโหดโหดเกิน คิวโหดเกิน ดูครับชิวขนาดไหนดูนะชิวขนาดไหนนะ โอ้โห บอสมันเถื่อนเลยวะ บอสมันเถื่อนโอ้แล้วมันอีอ้าวแล้วอ้าวเฮ้ยโปรป่ะเนี่ยเฮ้ย เป็นลมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่โปรไม่มีใครโปรนะทุกคน แบนไม่ได้นะ นี่ไง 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 โอ้แล้วบอส ดูดิความเร็วของเขาอ่ะมันช่วยกันเคลียร์ดีนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือมันจะมีคนจับคนหนึ่งอ่ะทุกคนเข้าใจปะ จับคนหนึ่งนะครับจับบอสคนหนึ่งแล้วก็เตะเตะเตะสามคนอ่ะมันจะแบบชิลมากนะ เดี๋ยวคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราถึงตอนบอสเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะว่าเวลาจับแล้วตีมันจะเป็นยังไงนะ ใช่นะ นี่ เห็นไหมมีคนเคลียร์หลังคนนึงคนเคลียร์หน้าคนนึงนี่สบายใจเฉิบเลยนะทุกคน ชิวๆครับความแตกต่างนี่น่าจะเห็นผลนะเพราะว่าส่วนมากเราลงอ่ะเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะถ้าลงตัวไก่สี่ตัวเงี้ยมันก็จะตึงหน่อยนะ จริงแต่มันก็ถามว่าผ่านไหมมันผ่านครับ มันผ่านครับแต่มันจะตึงหน่อยนะ ผ่านแต่ตึงนะทุกคน เราก็อาศัยมาเรื่อยเขา เราอีทำไมอ่ะสวยเห็นไหม1 นาทีเราจะถึงบอสแล้วทุกคนโคตรชิลนะ ถ้าเผื่อเราไม่ต้องอีเดี๋ยวก็ได้เนี่ยมีคนอีให้นะพี่เกอร์เขาอีให้นะ ชิวๆครับชิวๆ มา ดูบอสนะทุกคนนะเราจะจบภายใน2 นาทีไหม ส่วนมากก็จะมีคนจับคนนึงแหละตามสูตรอ่ะถ้าใครเคยดูหลายๆช่องนะ เราอีเคลียร์ลูกน้องไปก่อนนะจับได้ไหม แล้วลุมตีครับลุมตีครับลุมตีครับลุมตีอะไรอีทำไมอ่ะจัดเอิร์ธ เนี่ยลุมตีนะลุมตีนะโอ้โห เราฟาดก่อนครับเคลียร์ลูกน้องก่อนครับทุกคนอย่างแรก เก็บของเก็บของเก็บของสำคัญนะ ไหนบอสอยู่ไหนวะ อุ้ยบอสบอสบอส บอส แล้วทีมบอสเฉยวะ เฮ้ย ทีมบอสเฉยวะเฮ้ย โอเคครับผมจบก่อน2 นาทีเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เราได้ A ตอนนี้เราได้ S ความแตกต่างของมันนี่อย่างสิ้นเชิงนะนี่ นี่ เพราะว่ามันง่ายนะผมเรามีทีมเราจะง่ายครับ ต่อให้ไม่มี overload ก็เถอะครับมันก็ง่ายครับเพราะว่า ดันนี้ไม่E ไม่สำคัญนะครับมันกัน E แล้วได้ขอบทองด้วยเป็นไง ได้ขอบทองจริงขอบทองด้วยนะ เอาเรื่องนะแล้วเราก็จะมาอยู่ที่ Queen เจอ Queen แล้ว ก็ ถ้าอันนี้นะผมแนะนำนะผมถ้าแนะนำไม่ได้วะจะมีคนล่อคนหนึ่ง ถ้าสำหรับสูตรนะต้องเดินล่อตัวเนี้ยเนี่ยตัวผู้หญิงตัวเนี้ยคนหนึ่งนะ จะไวนะ โอ้โห โอ้ไพ่แรงไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมล่อไปว่ะทุกคน จะตายแล้วเนี่ย จับจับจับ จับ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  จับจับจับพี่เก้จับพี่เก้จับ ตาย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 เรียบร้อยครับทุกคนตายแล้ว ได้ A ครับทุกคนก็ถือว่าไอ้ได้ B นะ ถือว่าเร็วอยู่นะ30 วิไม่มี overload แต่ถ้ามี overload ปุ๊บยิงมันปุ๊บ เราเดินเข้าไปจับเลยนะครับได้ แต่ลงดันนี้ข้อดีคือจะไม่ได้ขอบเขียวนะผมที่ดูมาจะได้ขอบฟ้าเป็นอย่างต่ำนะ ฟ้าทองม่วงนะครับผมต่ำๆเลยนะทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเราจะได้ขอบฟ้าขอบทองขอบม่วงนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับในการลงดันใหม่นะใครที่ยังไม่เคยลงดันนะ ก็ประมาณนี้นะผมก็ ไม่ยากครับแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วครับผมก็ว่าก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะว่าในการลงดันนะผมก็ไม่ยากนะถ้าเรามีตี้นะแต่ถ้าไปคนเดียวนี่ก็บรรลัยนะผมก็ โอเคผมก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ